อิทธิฤทธิ์ของ 7 นางนาคี ใครคือที่สุดของพญานาค 4 ตระกูล นาค สัญลักษณ์ทางความเชื่อและความศรัทธา ผู้เชื่อมโยงสวรรค์ โลกมนุษย์ และนครบาดาลเอาไว้ด้วยกัน ผู้เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ พลังอำนาจ และบารมี จนกลายเป็นเรื่องราวเล่าขานที่ถ่ายทอดผ่านตัวละครต่างๆมากมาย ในวันนี้เราจะนำพาท่านผู้ฟังทุกท่านมารู้จักกับตัวละครพญานาคฝ่ายหญิงในเรื่องต่างๆ 7 ตัวละครด้วยกันว่าอยู่ในตระกูลอะไร และมีพลังอำนาจมากมายเพียงไหน จะมีใครกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ 1. เจ้าอุรคาเทวี นางนาคีผู้ยึดมั่นในสัญญารัก จากละครมณีสวาทตัวแทนแห่งพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ จากวิรูปักษ์วงศานาคา นาคตระกูลสีทองที่มีลำตัวสีรุดอุไรวัน จันทราภา มีเกล็ดสีทองมหิทราสุวรรณชาติ เธอเป็นนางพญานาคีที่มีโอปปาติกะกำเนิด ทั้งยังบำเพ็ญเพียรมาหลายร้อยปี ทำให้มากด้วยพลังอำนาจและบารมี และยังมีหน้าตาผิวพรรณอันงดงาม กายมีกลิ่นหอมสมกับเป็นนาคตระกูลสูงในชนชั้นปกครอง อุรคาเทวีเป็นเจ้าปกครองนครบาดาลโภควดี และยังมีวิมานอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา มีสหายเป็นยมทูตทำให้สามารถท่องไปในโลกแห่งวิญญาณได้อีกด้วย อุรคาเทวีเป็นพญานาคเจ็ดเศียร และเป็นโอปปาติกะพญานาคที่ไม่ผูกเวรกับพญาครุฑ สามารถทำร้ายคู่ต่อสู้ได้ด้วยการใช้สายตาเพ่งมอง บันดาลฟ้าฝนควบคุมน้ำและอากาศได้ดั่งใจนึก และยังสามารถจู่โจมศัตรูได้ด้วยการขบกัด พร้อมพ่นพิษเป็นไฟกรดทำลายคู่ต่อสู้ให้มอดไหม้ได้ในพริบตา แต่พลังอำนาจของเธอจะลดลงกึ่งหนึ่งเมื่อถึงคืนเดือนดับ และเธอสร้างบาปกรรมทำร้ายชีวิตผู้อื่นนั่นเอง 2. เจ้านางนินรัตนาคี นางนาคีแสนร้ายกาจจากละครมณีนาคา เป็นนางพญานาคนาคีชั้นสูง ตัวแทนแห่งเอราปะทะวงศานาคา นาคตระกูลสีเขียว ตระกูลอันดับที่สองในตำนานนาคสี่ตระกูล เธอเป็นนางพญานาคที่มีโอปปาติกะกำเนิด ทำให้มีความงดงาม มีกลิ่นกายหอมรันจวน ชวนให้ผู้คนหลงไหลได้อีกด้วย นินรัตนาคีถือกำเนิดมาพร้อมกับความต้องการที่จะครอบครองตำแหน่งนางนาคีเทวี ผู้เป็นราชินีแห่งนครบาดาล ทำให้เธอนั้นเฝ้าบำเพ็ญเพียรมาหลายร้อยปี จนมีพลังอำนาจมากมายเลยทีเดียว นินรัตนาคีเป็นนางพญานาคนาคีหนึ่งเสียน มีลำตัวสีเขียวมรกตจงกรณี เป็นโอปปาติกะพญานาคที่ไม่ผูกเวรกับพญาครุฑ ทั้งยังสามารถต่อกรกับมนต์อาลัมพายได้อีกด้วย ความน่ากลัวของนินรัตนาคีนั้นอยู่ที่ดวงตา เพราะเพียงแค่เธอใช้สายตาเพ่งมอง ก็จะเกิดไฟกรดที่มีอานุภาพร้ายแรงเผาไหม้คู่ต่อสู้ให้สุดแสนทรมาน และเธอยังสามารถพ่นไฟพิษเพื่อทำร้ายคู่ต่อสู้ให้มอดไหม้ไปได้ภายในพริบตา เมื่อเธอแปลงกายเป็นพญานาคก็มักจะจู่โจมศัตรูด้วยการขบกัด พลังอำนาจของนินรัตนาคีจะเพิ่มขึ้นเมื่อเธอบำเพ็ญภาวนา และจะลดลงเมื่อเธอก่อกรรมทำร้ายชีวิตผู้อื่นนั่นเอง 3. วาดจันนางนาคี ผู้มีอดีตชาติที่โหดร้ายจากละครกาสานาคี ละครทีวีที่เคยโด่งดังเมื่อปีพุทธศักราช 2550 เธอเป็นนางนาคีในตระกูลเอราปทะอีกหนึ่งตน ที่มีความงดงามไม่แพ้นางนาคีตนอื่นๆ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ถือกำเนิดแบบโอปปาติกะ แต่อิทธิฤทธิ์ของเธอก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลย เธอสามารถสะกดจิตคู่ต่อสู้ได้โดยการใช้สายตาเพ่งมอง จนทำให้ศัตรูตัวแข็งทื่อ ตกอยู่ในภวังค์และขยับเขยื้อนไม่ได้ชั่วขณะ เนื่องจากเคยถือกำเนิดในเอราปถะวงศานาคา พญานาคแห่งสายน้ำ ถึงแม้ว่าในชาตินี้เธอจะกลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่วาดจันทร์ก็ยังสามารถบันดาลฟ้าฝน ควบคุมน้ำและลมได้ดีทีเดียว วาดจันทร์เป็นนางนาคีหนึ่งเสียนที่มีลำตัวสีเขียวมรกต มีถิ่นอาศัยอยู่ในถ้ำใต้นครบาดาล ด้วยที่ไม่ใช่โอปปาติกะพญานาค ทำให้เธอถูกครุฑตามมาทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง และในครั้งสุดท้าย เธอก็ต้องตกเป็นอาหารของพญาครุฑในที่สุด วาดจันทร์มักต่อสู้กับศัตรูด้วยการขบกัด ตามสัญชาตญาณของเอราปถะพญานาค อิทธิฤทธิ์ของเธอจะมาถึงขีดสุดเมื่อเธออยู่ใกล้แม่น้ำ และพลังของเธอจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เมื่อเธออยู่ในวัดหรืออยู่ใกล้พระพุทธรูป เนื่องจากเธอมีความหลังที่ไม่ดีกับพระพุทธศาสนานั่นเอง 4. พระนางสมุทธมาลา นางนาคีสาวแสนสวยจากละครพื้นบ้านอุทัยเทวีอีกหนึ่งนางนาคี จากตระกูลเอราปถะ ผู้เป็นธิดาของพญามหาสุทโธนาคราชเจ้าแห่งนครบาดาลนั่นเอง พระนางสมุทธมาลาเป็นนางนาคีวัยแรกแย้มผู้งดงาม จนเป็นเหตุให้พญาครุฑหนุ่มต้องการจับตัวเธอไป โดยที่เธอเป็นนางนาคีที่ไม่ได้มีโอปปาติกะกำเนิดทำให้ไม่สามารถต่อกรกับพญาครุฑได้ พระนางสมุทธมาลาเป็นนางนาคีหนึ่งเสียน มีลำตัวสีเขียวมะเมื่อม อาศัยอยู่ในนครบาดาลใต้มหาสมุทร สามารถต่อสู้และจู่โจมโดยการขบกัดตามสัญชาตญาณของงูใหญ่ และยังมีพิษที่ร้ายแรงมาก นอกจากนั้นเธอยังมีแหวนนาคราชที่ได้รับจากพระราชบิดาที่สามารถบันดาลฟ้าฝนได้ และยังเป็นอาวุธในการต่อสู้ได้อีกด้วย 5. มณีเนตรนาคี นางนาคีผู้แสนดีจากละครมณีนาคา นางพญานาคีแห่งฉัพพยาปุตตะวงศานาคา นาคีสีรุ้ง ตระกูลอันดับที่3ในตระกูลนาคสี่ตระกูล ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความงดงาม มณีเนตรนาคีเป็นโอปปาติกะพญานาค ถือกำเนิดจากอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขององค์มุจลินนาคราช ผู้เป็นเจ้าแห่งรัตนบาดาล ด้วยถือกำเนิดในตระกูลสีรุ้ง ทำให้มณีเนตรนาคีมีผิวพรรณที่งดงามสมกับเป็นนาคชั้นสูง การมีกลิ่นหอมดังดอกไม้สวรรค์ทำให้ต่างก็ต้องใจผู้ที่ได้พบเห็น โดยถิ่นอาศัยของเธอนั้นอยู่ที่หน้าพิภพใต้นครบาดาลนั่นเอง มณีเนตรนาคีเป็นนางนาคีหนึ่งเสียน มีเกล็ดกายสีขาวบริสุทธิ์ดั่งน้ำนม เมื่อเจริญวัยขึ้น เกล็ดกายของเธอก็จะเปล่งประกายสีเงินยวง เลี่ยมพรรณราย งดงามกว่านาคีตนไหนๆ เมื่อประกอบกับดวงตาสีทับทิม ทำให้มณีเนตรนาคีนับเป็นนางนาคีที่งดงามที่สุดที่เคยพบเจอในละครไทยเลยก็ว่าได้ โดยที่เป็นโอปปาติกะกำเนิดพญานาคราช และยังถือกำเนิดมาจากพลังเวท ทำให้มณีเนตรนาคีมีอิทธิฤทธิ์มาก สามารถควบคุมน้ำบันดาลฟ้าฝนได้ ทำร้ายคู่ต่อสู้ได้เพียงแค่ใช้สายตาเพ่งมอง ทั้งยังมีพิษที่ร้ายแรง และสามารถจู่โจมคู่ต่อสู้ได้โดยการขบกัดตามสัญชาตญาณของงูใหญ่อีกด้วย 6. เจ้าแม่นาคี นางนาคีผู้อาภัพจากละครนาคี นางพญานาคีแห่งตระกูลฉัพพยาปุตตะอีกหนึ่งตน ที่เลื่องชื่อในเรื่องของความงดงาม เจ้าแม่นาคีเป็นพญานาคชั้นสูง เป็นหลานของเจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราช ผู้เป็นใหญ่ในลุ่มแม่น้ำโขง ที่ต้องโดนสาปเพราะสร้างบาปกรรมอันใหญ่หลวงไว้กับชาวเมือง ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ใช่โอปปาติกะพญานาค แต่เธอก็มีอำนาจจิตที่แข็งแกร่งมาก เนื่องจากบำเพ็ญเพียรมาเกือบ 1,000 ปี เพราะหวังจะเปลี่ยนแปลงชาติกำเนิดของตนเองให้เป็นมนุษย์ เจ้าแม่นาคีเป็นนางนาคีหนึ่งเสียน มีเกล็ดกายสีขาวเปล่งประกาย เลี่ยมรุ้ง ประพัดสอน งดงามมาก ด้วยอำนาจจิตที่แข็งแกร่ง ทำให้เธอสามารถสะกดจิตให้ผู้อื่นทำตามที่ต้องการได้ เธอมีร่างกายที่ใหญ่โตมากกว่านางนาคีสีรุ้งตนอื่นๆจนสามารถพันรอบปราสาทได้ นอกจากนั้นเธอยังสามารถควบคุมมวลน้ำขนาดใหญ่บันดาลลมและฝนได้อีกด้วย เธอมีการจู่โจมศัตรูด้วยการขบกัด และพ่นพิษที่ร้ายแรงโดยที่พลังอำนาจของเธอจะมีมากขึ้นในวันที่เกิดสุริยุปราคานั่นเอง และลำดับที่ 7 ลำเจียกนาคี นางนาคีผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยโทสะและความอาฆาตพยาบาทจากภาพยนตร์นาคี2นั่นเอง เธอเป็นนางนาคีสีแดงแห่งฉัพพยาปุตตะวงศานาคาอีกหนึ่งตน ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เนื่องจากเธอถือกำเนิดมาแบบแปลกประหลาดกว่านาคีตนอื่นๆที่เราเคยได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ ลำเจียกเป็นนางนาคีชั้นสามัญที่ถือกำเนิดจากแรงอธิษฐานในลมหายใจสุดท้ายก่อนตายด้วยความอาฆาตอันแรงกล้าทำให้เธอได้กลายเป็นนางนาคีสีแดงที่มากด้วยอิทธิฤทธิ์เกิดมาเพื่อมาตามล้างแค้นเจ้าแม่นาคีนั่นเอง ลำเจียกนาคีเป็นนางนาคีหนึ่งเสียนมีเกล็ดกายสีโกเมนสุริยฉัตรประภัสสร ซึ่งนับเป็นหนึ่งในสีที่หายากที่สุดในบรรดาตระกูลสีรุ้ง นาคสีนี้ส่วนใหญ่จะมีสันฐานใหญ่โตมาก และมีพิษที่ร้ายแรงที่สุดอีกด้วย เนื่องจากเป็นนาคชั้นสามัญทำให้เธอมักมีการจู่โจมศัตรูด้วยการขบกัด และขดรัดตัวตามสัญชาตญาณของงูใหญ่ ที่แม้แต่เจ้าแม่นาคียังต้องยอมพ่ายแพ้ให้กับความร้ายกาจของเธอเลยทีเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวของเจ็ดนางนาคีพญานาคราชที่แต่ละตนแต่ละตัวนั้นมีอิทธิฤทธิ์แตกต่างกันออกไป หวังว่าทุกท่านที่รับฟังก็คงพอจะทราบอยู่ในใจแล้วว่า พญานาคนาคีตนใดที่มีอิทธิฤทธิ์สูงส่ง หรือถ้าท่านผู้ฟังมีความชอบพญานาคตนไหนตระกูลใดก็มีส่วนร่วมกับเราโดยการแสดงความคิดเห็นมาได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ